สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับพามาดูการยกยอนะครับนี่ ที่ตาหนึ่งตาหนึ่งก็ได้สองตัวสามตัวทางนู้นก็ได้เยอะกว่า นะครับตรงนี้ ผัดทีกันได้ตอนนี้คือน้ำยุบแล้ว หลังจากฝนตกคราวก่อนน้ำเต็มเลย ตอนนี้ฝนตกทิ้งช่วงมา ประมาณจะเป็นเดือนแล้วทีนี้น้ำก็แห้ง นะปลา อยู่ฝั่ง ติดบ้างไม่ติดบ้างเห็นก็ยกยอสองยอนี่ ตอนนี้ประมาณ เก็บ 17:32แล้วช่วงนี้ เกือบจะถึง6 โมงเย็นแล้วเกือบจะถึง18แล้ว โอ้หาปลากัน อยู่ฝั่งนู้นหมดลอยยกยอ ยกยอนั่นก็มายกยอนี่ ยกยอกลางน้ำเลยเพราะมันแห้งนะครับตอนนี้แห้ง ไม่รู้นี่จะได้ป่ะลองดู โอ้โหแต่ก็ได้อยู่ในหลายตัว แล้วแต่จังหวะมัน แต่ก็อยู่ใน กระชังในดูในถุงอ่ะ โอ้ในถุงไหนยกถุงใหม่ถุงใหม่ยังไม่เห็น โอ้โหปลา3-4 ตัวตัวใหญ่เหมือนกัน3-4 ตัวแต่ใหญ่ นี่เห็นไหม ปลา น้ำมันแรงเปล่าน้ำมันแรง โอ้ยนุ่นได้โอ้ นุ่นได้นุ่นได้นุ่นได้ปลดปลากันนะ โอ้โหสองตัวนุ่นได้สองตัว แล้วแต่จังหวะมันตัวเล็กเขาก็โยนทิ้งนะครับนี่ เขาเรียกแต่ปลาตัวใหญ่เพื่อให้ตัวเล็กมันทำพันธุ์ต่อ วันนี้ลุงดำก็มาดูหาปลากัน จังหวะหาปลากันดูไปช่องอยู่ น้ำคันบอกก็ เห็นเขาลงไปเท่าๆกับไอ้เรียกว่า ขอบกางเกงอะนะ ก็สูงประมาณ165นะ65ก็ถือว่าตื้นตรงกลางก็ถือว่าตื้นนะ มันจะมีที่ลึกและไม่ลึกคือน้ำมันพัดมา จากข้างบนนี้ พัดมาจากหน้าฝายนะ หน้าฝายที่เราเลยเห็นหน้าฝายตรงนั้นนะ พอมามันก็จะกลายเป็นสันดอนอยู่ตรงนี้ สันดอนทรายนะ นี่ สันดอนทรายมา สันดอนทราย สันดอนทรายไอ สันดอนทรายขึ้นมาก็จะมีหอยทรายมาอยู่ฝั่งนี้ และสิ่งสำคัญนี่ก็คือว่า แถวชาวบ้านนี่เขาก็จะสร้างกระท่อมอยู่ข้างๆน้ำเขาเรียกว่า ทำรอบทำอะไรกระท่อมนาอย่างเงี้ยเรามาหาปลาตรงนี้บางทีก็เฝ้าเครื่องสูบน้ำเพื่อจะสูบไปทำเกษตรกรฝั่งนี้นะครับสูบเครื่องใช้คูต้าเย็นมาตัวใหญ่ๆนะครับต้นนี้ที่เราเห็นนี่ก็ต้นเขาเรียกว่า ต้นว่านะครับนี่ ว่าใหญ่หรือว่าเล็กไม่รู้แต่นี้ไม่ได้ออกลูก นะครับตอนนี้เราก็ดูอยู่ฝั่งนี้ นะครับนี่ สวยฝั่งนู้นก็มีคนลงฝั่ง ก็มีคนลงหาปลาอยู่ฝั่งนู้นไกลๆแลเห็น นะครับนี่ แล้วแต่จังหวะใครจังหวะมัน จังหวะดียกขึ้นมา 4-5 ตัว นะครับตอนที่ปลาพวกปลาสร้อยปลากระมัง บางทีก็มาเป็นฝูง นะครับ มาเป็นฝูงอันนี้ก็เห็นสันดอนอะไรต่างๆอันนี้รู้สึกว่าเขาจะสร้างรอยเขื่อนเก่ามันอยู่ตรงนี้นะเขื่อนเก่าเครื่องสูบน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็ทุบทิ้งนานแล้วเอาได้เลยทั้งนั้น โอ้โหได้เว้ยตรงนั้นได้ดีเว้ย โอ้ได้ดี ได้ดีครับตรงนั้น ได้ดีคือว่ายกติดบ่อยนะครับนี่เขาเรียกว่าได้ นะครับนี่ โอ้โหหาปลายกน้ำไหล น้ำไหลยกแล้วก็หา ปลาใส่กระมังลอย ไอ้ตรงนี้เขาก็จะมีเทคนิคการหาปลาเขาอีกทีหนึ่ง หาปลาอีกทีหนึ่ง หาปลา นี่สวย หาปลาได้ปลาตัวสวยงามๆส่วนมากประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วเขาเอาไปถ้าเล็กกว่านั้นเขาก็จะจับโยนลงน้ำนะครับเพื่อจะให้มันโตต่อไป เขาเรียกว่าการทำประมงแบบยั่งยืนนะครับ การทำประมงแบบยั่งยืนเหมือนว่าตัวเล็ก เอาไปกินมันก็ได้หน่อยเอาทั้งนั้นติดบ่อยนะครับตรงนี้ ไข่มันติดบ่อย อันนี้ก็ติดตัวใหญ่หน่อยก็เล่นน้ำลึก เล่นน้ำลึกอย่างนี้ นะครับฝั่งนี้ก็ ดอนทรายวันนั้นลุงดำก็พามาดู หอยทรายอยู่ฝั่งนี้ นะครับนี่ ต้นว่านี่ชาวบ้านเขาปลูกไว้กินลูกแล้วก็ ทำที่อยู่อาศัยด้วยครับนี่นะครับนี่ ก็ได้ปลาเหมือนกันไปแล้วไปยกใต้สะพานแล้ว นี่ไปย้ายใต้สะพาน คือมันยกด้านนี้มันยกกลับหน้ากัน นะครับก็จะไป ฝั่งที่อยู่ข้างรถ กระบะฝั่งนู้นก็เซียนตกเบ็ดนะครับ แต่อยู่ข้างบนนู้นก็พวกดักตะข่ายลอย นะครับแต่ละอย่าง แล้วแต่ความสามารถใครสามารถมันนะครับ บางคนก็ชอบตะข่ายลอยบางคนก็ชอบตกเบ็ด บางคนก็นู่น เขาเรียกเป็ดเบ็ดละแวงนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือลักษณะว่าปลามันเยอะ ได้อย่างน้อยๆไม่ได้ขายก็ได้ต้มหม้อแกงก็ได้อยู่ นะครับ20-30 ตัวนี่ได้แน่นอน เขาเรียกว่า ได้แกงกินนะครับเนี่ย ทำไงก็ได้แกงกินฝั่งนั้น คือลักษณะว่า แม่น้ำที่สุพรรณที่ไหลมาจากเมืองกาญเนี่ย คือตะไคร่น้ำอะไรที่นี่มันมีความอุดมสมบูรณ์ของ อาหารปลากระโตไวแหล่งน้ำก็เป็นที่แหล่งน้ำไม่เน่านะครับ แต่บางแหล่งน้ำที่กรุงเทพนะลงไปเป็นฟองเลยนะ แต่ก่อนผมก็ไปอยู่กรุงเทพบ้างไปอยู่สมุทรสาครบ้าง สาครไปดูนะต้นจากบางทีก็ดำปิดปีเลยนะ น้ำโรงงานมันเยอะไงลงไปก็คันด้วย แต่น้ำที่สุพรรณบุรีเราการันตีเลยโอ้โห มีหอยอะไรสะอาดมากครับนี่ ล้างน้ำอาบน้ำไม่มีคันครับนี่ เพราะมันไหลจากเมืองกาญก็ไหลมานี่เลย นะครับต้นน้ำอยู่ฝั่งนี้ก็ไกลไม่ถึง100 โล นะครับเขต นี่แหละสำคัญคือแม่น้ำพอมาอยู่วันนี้ก็ลมเงียบหน่อยครับ เงียบไม่เหมือนแต่เมื่อวานกันเลย ช่วงนี้มันหน้าน้ำหน้าน้ำลักษณะว่า บางทีมันก็ร้อนบ้างเย็นบ้างนะครับ มันแล้วแต่จังหวะนะครับ จังหวะบางทีมันก็เย็นบางทีก็ร้อนนะครับนี่ นะครับนี่ ว่าจริงๆก็ร้อนมันเย็น ที่เขาหาปลาเนี่ยหา เล่นน้ำบ้างความเย็นบ้างอะไรบ้างก็ได้ปลาได้อะไรบ้าง นะครับปลากระดิ่นก็มีความสนุกได้ปลาแต่ละที ยกมาติดบ้างไม่ติดบ้างคนนี้ก็ได้หลายตัวแล้วครับนี่ แต่ปลาลูกนุ่น แต่เวลาน้ำหลากเยอะบางทีได้สวาย ตัว2 โล 3 โลก็เข้านะครับ นี่ พอปลาพวกนี้ถ้ายกลง พอลงจากขึ้นจากน้ำเสร็จแล้วปลามันกระโดดไม่ได้ เพราะสปริงตรงนี้ตะข่ายนั่น โอ้ทางนู้นก็ได้แล้วครับ ใต้สะพานก็ได้แล้วนู้น นะครับหาแหล่งน้ำฝั่งนี้ เพราะมันตื้นเกินนะครับนี่ อากาศเย็นๆอย่างนี้ลมไม้ลมตกๆอย่างนี้เขาจะมายกกลางวันมันร้อนจัดนะครับ กลางวันพอร้อนเสร็จแล้วมันปลามันก็จะไม่ออกมาหากิน จะเข้าตามพุ่มไม้อย่างเงี้ย นะครับ บางคนก็ดักตะข่ายอ้อมพุ่มนี้ยาวไปนู่น กลางวันเขาไม้ตีปังปังปังปลาตกใจวิ่งออกมาติดตะข่าย นั่นก็เป็นการหาอีกอย่าง นะครับนี่ แล้วแต่จังหวะเราว่าเรายังไง จังหวะบางคนก็หาแบบแปลกๆนะครับ บางคนก็มา ลงมาในน้ำนี่ ข้างฝั่งนี่ ฝั่งเสร็จแล้วก็มาเสร็จแล้วฝั่งนี้ก็มาแต่ลักษณะว่า เกี่ยวลักษณะว่าการลงน้ำเสร็จแล้วก็เอามือไป ข้างฝั่งเสร็จแล้วก็คือลักษณะว่าเอามือไปล้วงรูก็ได้ปลามาหรือไปล้วงตาม โขดหินก็ได้ปลาแล้วแต่คนที่ ว่าถนัดด้านไหนนะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับพามาดูการยกยอนะครับสวัสดีครับ